สวยงามค่ะเฉพาะป้ายนี้ดิฉันวิ่งตามเลยนะคะ
ค่ะ ยังไม่รวมจากขบวนข้างหลังนะคะ
ไม่รวมค่ะ
เป็นขบวนนะคะ คู่ขันหมากเบนค่ะ
สวยงามตระการตามากนะคะและก็ชุดรำที่ใหญ่ขบวนนี้เป็นชุดรำระบำนาคบูชาค่ะเป็นการรำถวายเพื่อเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขและเป็นสิริมงคลแก่ชาวหนองคายด้วยนะคะ ยังมีอีกขบวนนะคะจากเทศบาล3นะคะยังไม่จบนะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ พูดถือป้ายไหมค่ะ ถ่ายรูปแล้วเป็นนะคะอย่าเฝ้านี้ไปใส่นะคะ
อยากไปเรียนบาโรงเรียนปทุมเทพ
ขออนุญาตเขาเรียกม.3ไม่เนี่ยประกาศอาจารย์
บ่ท่านค่ะต้องไปล่าออกจากที่กศน.อุดรก่อนนะคะ
จะลาจากกศนมือนี่แหละมาเรียกปทุมเทพ เกตก็ฮอดไก่เรียกเลยนะคะ
เกตบ่ฮอดจะให้เรียนแต่ว่าหน้าตาเกินอายุแล้วบ่ให้เรียนค่ะ
เขาก็คู่คุณแล้ว
ย่างเข้าไปว่าแม่นคู่ยกมือไหว้พี่แพนเค้กค่ะ
เฝ้าหลายเธอบ่เท่าปานนั้นอีนายเท่าก็นี่
ตามมาด้วยนะคะคู่หนุ่มสาวนะคะ
ที่เธออ่อนซ่อนแท้
ชวนกันไปวัด
ผู้ชายโรงเรียนนี่มันหนาแต่นี่ก็โรงเรียนแท้ โอ้
คัดหน้าตาเป็นอันดับต้นค่ะ
โลกอาหารก็เนี่ยเรื่องนี้ อ๋อ งานไม่หน่อยนะผู้ชายต้องเลิศไปก่อน ขอบคุณค่ะ ปอดเอินสาว
ฟอนเอิ้นสาวท่าน
โอ้ยอ่อนซ่อนบ่ายเพิ่นอ่อนซ่อนสุดเพิ่น โอ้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  นี่เจ็ดสี่มาเองเนาะนี่เนาะ ใช่กำกับเอากำกับเอา
เฮ็ดเอาโลดอยากได้หยังเฮ็ดเอาเลย
เฮ้ยู ถอยหลังถอยหลัง จังสั้นล่ะ แล้วยืนเถียงที่นี่ไว้ตรงนั้นลูก
ฟังออกว่าบุ
ก่อนเอิญสาว
ป้าก็แม่แต่ผู้ถือป้ายดอกผู้ล่ำเบิดขบวน มีหอดผู้ใต้มีหอดไปยี่
อย่าพลาดไปเลยนะคนถือป้ายแรกอะนะแย่ที่ไทยรูปน้ำอยู่
เออ
ว่าไทยปีนี้มาแล้วเนี่ยค่ะ ปีหน้าไปน้ำมาอีกค่ะ ครับเป็นเอกลักษณ์ค่ะโอ้โห หนุ่มสาวเกี้ยวพาราสี
แม่นแล้ว
อุปธรรมดา
ก่อนเอิ้นสาวว่าซั่น ผู้นี้สาวผู้หนึ่งยืนอยู่พี่
และ เอิญเย่
ยืนแพงเพลง
เอิญเย่เด้อล่ะ
เอิ้นเอี้ยนะเด้อปานเพลงเอาโลดเนาะ
ค่ะ คารวะค่ะ
ถ้ารับเป็นอย่างสูงจ้ะ
หลังจากขบวนนี้แล้วท่านจะรับชมยังอีกหนึ่งชุดจากโรงเรียนเทศบาล3ยุวบุญบำรุงด้วยก่อนที่จะมอบรางวัลนะคะ
ได้ค่ะ
ก็อดใจรอสักครู่การแสดงของเราวันนี้เต็มที่ ยิ่งใหญ่ อลังการ
สมเป็นนาเป็นตาแห่งเมืองหนองคาย
ใช่ค่ะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่หลายท่านรอคอยค่ะ1 ปีมี1ครั้งแห่เทียนพรรษาเอเทียนยามแรงนะคะมาใดบองนี้บองเดียวจังหวัดหนองคาย
ค่ะ ค่ะ แสงเสียง เมืองแคมของมาเถอะ
เลิศที่หลีค่ะ ค่ะท่านกำลังรับชมขบวนฟ้อนจากปทุมเทพวิทยาคารนะคะ กำลังเคลื่อนเข้ามายังหน้าประธานในพิธี ในชุดฟ้อนเอิ้นสาว
ค่ะ <laughs>